คำเตือนคลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายพฤติกรรมความรุนแรงอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพยาเสพติด
ไปตอนนี้เรามาฮอดตลาดสุวรรณแล้วครับ สุวรรณหยังวะ
ตลาดสุวรรณคูหา
บ่ว่าแต่สุวรรณภูมิ
ตลาดคลองถม
อ๋อ ไปพี่น้องเดี๋ยว เราไปหาเบิ่งอิหยังกินกันดีกว่า
เจ็บ เจ็บ
ไป ลุย โอ้มีฮอดคนเป่าแคน ว่า มีฮอดคนเป่าแคนน่ะพี่น้อง เฮ้ยปลาโคตรเยอะปลากดว่ะเฮ้ยปลากดว่ะ
เหมือนปรากฏเลยอะ
นี่ไงปลากด
ขีดละยี่สิบ
ค่อยเอาปะ
เออค่อยกลับมาก็ได้
ค่อยเอามาไป
นี่ไงปรากฏ
เออเส้นปลากดเหลืองเส้นปลากดอันนี้ไป ค่อยเอาดีกว่า
โอ้ใครขาย
นี่หมู ไป
เห็ดตาโล
เฮตตาโร่
น่ารัก
เฮตตาสวนไง
ตาแบบ
ตามใหญ่ตามใหญ่ๆประมาณนี้ มีหอย เฮ้ยลูกหวกว่ะเฮ้ยมีกบด้วยนี่ลูกหวก
ขีดละสามสิบกบขีดละสิบสองบาท
มีกบด้วย ไปเบิ่งก่อนปะ
เดี๋ยวดูก่อนค่ะเดี๋ยวหนูกลับมา
ไป อู้แสดงว่า แสดงว่าตลาดของหลายแฮะ เอ้าเอ้า <laughs> ตาขอยว่าจะบิดเลข
บัวจะบินตลาด
ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ หลายกระดอก อันมึงหันหวาน ขายยังไงครับ จักโตครับสามโตนี่บ่
น่ารัก
อุ้ยตัวหนึ่ง ปัดจักโตห้าโตโล
อันนี้ร้อยสี่สิบสามเอาร้อยสี่สิบ
ได้ครับ เอาปลาเค็งไปย่างครับ
นี่มันหกตัว
ใหญ่ครับผม ซื้ออะไรนะ หมู หมู มีหมูติดมันบ่ครับ
นี่ครับ ร้อยเก้าสิบบาทครับ
ร้อย เอาโลหนึ่งครับ
บอกโลนึง
แม่นครับ อุ้ยต้องเอาออกดอกหน่อยหนึ่งแถมผมซะ
ขีดหนึ่งคนนี้ <laughs> วางเครื่องขีดเนี่ยโอเคเลยเนี่ยขีดกว่า
นี่ก็แถมมัน
นี่ก็แถมหน่อยเห็นปะ
อันละนิดละหน่อยนะครับแถมหลายก็ได้
มันแพงป่ะครับ
โอ้หมูโลละร้อยกว่าบาทเนี่ยหนาฟาร์ม
อ๋อ
นี่ก็ พันแปดกูละตัวน้อยๆเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ขนาดนี้
อ๋อครับผมขอบคุณครับผม ซื้ออะไรอีกนะ
ไก่
ซื้อไก่ ให้ไก่ เป็นบ้าบ่ไก่ <coughs>
จ้า ไปบ้านตอนนี้เลยค่ะ สองร้อยเศร้าจัน
เอาจัก ร้อยเก้าสิบป่ะครับ
อ๋อลดลดราคามันบ่จ้ะ
เอาตัวนี้ก็ได้ เอาตัวร้อยนี่แหละร้อยเก้าสิบไปละ
เอามามามันจิเฮีย
เอา
เอ๊ะ
ไปเหลือเหลืออะไรบ้าง เหลือหมู
หมูได้แล้ว
หมูเลย
หมูย่างที่ เออได้แล้วนี่หมูได้แล้ว
เฮ้ยเหลือปลาเหลือปลาเหลือปลา ไป เหลือปลาครับพี่น้อง โอ้ยหมอทุเรียนเหรอ ขอชิมทุเรียนเขาได้ปะ
กินแต่เปลือกก็ได้
นี่
มีสองแบบ
เฮ้ยมันมีปลาขาวปลาขาวไทย ปลากา ปลาขาวไทย ปลาเชื่อม ปลาตะเพียนปลาบู ขอขอขอถุงหนะครับ
ถุงละสี่สิบบาทครับตาสามสามถุงร้อย
ตาเสียวสุมันก็ได้ อ่ะ ตาเอาสุมันบ่น่ะ สามโลร้อยนะเดี๋ยวจับให้
เอาโลหนึ่ง
โอ้แทงมือของ
ของกันแน่
แม่ว่ามีจักบาท
เอาว่าจะฟ้าเนี่ย
มาหยังพี่เสด็จมาหยังไกลแท้ ฮะ จะได้หยังน่ะจะได้ทราบบ่
จักบาทค่ะ
ตกมาป่ะครับนี่
นะครับ
ตกมาป่ะครับ
ปลาสะดุ้งครับปลาสะดุ้ง
อ๋อยกสะดุ้งได้
โลนึง เป็นถุงเนี่ยครับเป็นถุงด้วยกันเป็นถุงละสี่สิบบาท หยุมด้วยกันครับหยุมด้วยกัน ทำนี่บ่ครับหอดโลเนี่ย
มันเอาเท่ามันเหรอครับ ที่กินบ่เบิด หลายบทบ่ดิ ดูดูปลา มันมีปลาไหลด้วย ที่นี่ก็อื่น
เป็นร้อยร้อยสามห้า
ปลารส ปลารสนะครับนี่ก็เป็นปลาปลานี่ปลาลำพิง ไป จ่ายเงินร้อยสามสิบห้าบาท มา เออ แกนั่งเป่าแคนตากฝนละ ไป นี่ยัง ถือเอาแน่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูนู่น
โอ้ยเอามาเยอะเกิน
ไปกลับไป
นึกว่าอยู่ที่รถกัน
ไปได้เวลากลับบ้านครับทุกคนมันเริ่มจะฝนตกแล้วนะครับ นะ เบ่งครับ นี่ของผมคือ อย่างไรปะ ปลาหมอปลากด แล้วก็ไก่ นะครับผม จะไหนอย่างเนี้ย
ผักเนื้อหมูผักบัว แล้วก็ ปลาหมึก
ปลาหมึกว่า ผมไม่ยังไม่ได้ของกินพวกนี้ งูง่ายโพด
แล้วก็แบบไม่ช่วยกันถือด้วยนะ
เออ
ดูดิเราถือสองถุงบักใหญ่อ่ะ
จังหน่อยบ่ให้กินน้ำอ่ะ
เธอเธอเธอดู
บ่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 หมดสิแล้วหมดสิแล้วบ่บ่บ่ได้บ่ได้หมดสิแล้ว
ไม่ <laughs>
บ่บ่เอา บ่เอาบ่เอาบ่เอา ไปเดี๋ยวขับรถไปเติมน้ำมันก่อนพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันหมดบ่ฮอดบ้าน
นะมันเกี่ยวกันหรอก
เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมของก่อนนะครับผม ว่าเตรียมตำพริกตะไคร้อิหยังก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ดู มันเกี่ยวกันหรอก อ่าชนแก้วกันก่อนอ่าดูก่อนอ่า
ไป อ้าว
อืม
พ่อเฒ่ากับหลานเรียกเรากันแล้วพ่อคุณ เอาละครับเดี๋ยวผมเตรียมของตำเครื่องก่อนแป๊บนึงนะครับ ไป เฮ้ยเขาคือไปย่างก่อนปะย่างก่อนซะมันเหลืองๆมันบ่เหลืองลนไฟก่อนจะเข้าไปลนไฟก่อน
วันนี้เขาได้การทั้งวัน เราหักได้วันนี้
นี่ ยอดเลย ต้องสิปรุงไปที่เดียวเลยนะ ไม่ค่อยค่อยปรุงดีวะ
วันนี้เสรีแนะนำวันน้ำเมาได้บ้างนะ
อย่าง
สวดสมือบ่มึงไง
ว้ายกูน้ำคู่มือเราอยู่เฮียนกู
เออ
เดี๋ยวไก่ลงไปนะครับ
ทำไปแล้วแต่มักไปมักมัน
นี่ไก่ลงไปแล้ว
พูดสำหรับผมพูดในต้มใส่ไก่ผมก็ว่าต้มใส่ไก่นะ
หลายบ่มี
มันมีนะ
กู กูกินแค่ควัน นี่นะ มาต้มเนี่ยมีบอกว่าต้มใกล้ๆเนี่ย มาต้มใกล้ๆเนี่ย ลูกพี่คอมา ลูกพี่คอมากระเด็นไม่กูนะ
อันนี้น่าจะพออยู่
ชิมดูที่เปรี้ยวไหมน่ะ
อืมเปรี้ยวชิมแล้วเมื่อกี้ เพื่อเพื่อเพื่อเขาบ่กินเข้ม แล้วก็ มันหอยใส่ปะ
เฮซิมเซียนโอ๋มันเนี่ย
เอ้า
แล้วเนี่ยเมาวะ มัน
คนมันเข้ากันปะเนี่ย
ไปว่ามันเฮ็ด
เฮ้ยเอาวะ สุดยอด กินออกแล้ว
ตัง ยังก็
ไปอยู่
เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้กำลัง ไก่ไต่น้ำกำลังค้างหม้อ นะครับ เดี๋ยวผมสิต้มปลากดต่อนี่ปลากด ไปเดี๋ยวผมตำเครื่องก่อนจะข้าวนะครับผม อ๋อชิมชิม
โอ้ตัง ตัง เพื่อนนี่น่าถือเลย ดิบกระจินมาเลย
เอาเรามึงเนี่ย
เผ็ด
สูง
ก็เผ็ดอร่อยไหม
อร่อย
เออ
อีกชั้นนี้ไม่แน่ใจ
ตาว่ากูกินดิบคักเนี่ยมันมาสู่เด้
ว่า
สุดยอดเด้
แล้ว
อร่อย
ฮะ
แต่เผ็ด
ใช่แต่อร่อย
อะไรกัน
นี่เลยครับ ผมจะเฮ็ดแบบ เป็นสูตรแกมเรา
ว่าแซ่บกินด้วย
แต่ว่าเขาจะเอามากินกับเขา
ซื้อยามาขาประหยัดเอา
ผมก็เลย เฮ็ดเผ็ดแน่หน่อย
กินรวดทำแซ่บอ่ะ
สุดยอด แก้ว ตอนนี้กำลังต้มปลาครับ นี่ใส่ปลาลงไปแล้วครับ เดี๋ยวทาอีกจะข้าวนะครับเดี๋ยวผมจังสิปรุงเครื่องปรุง
กินเลยแต่พอ แต่ความสุขเราอยู่ตรงนี้
พี่น้อง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตักแบ่งไปแล้วนะครับผมคุณ ครอบครัวหันษานะครับผม ผมก็จะ นี่
ยังเหลืออยู่หรอก
แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้กินปานใดดอกแต่ว่าต้ม ซื่อๆครอบครัวหันษา
วันนั้นน้ำพ่อ
เวลาเมา
ไม่อยากเลย
นี่ผมก็จะต้อง ต้มปลากดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงมีพริก สุดจัด เอาชิมมึง ขาดยัง ขาดยังเอาชิมมึง
ขาดความแซ่บไว้
ขาดแล้ว ขาดสมปะ ขาดสมปะ
พอดีแล้ว
พอดีแล้วปะ
โอ้ดีพอได้พอเหรียญเด้อ
เอา พอดีก็พอดี
แซ่บแซ่บ
คิดว่าขาดสมหน่อยนึงปะ
พอดีแล้ว
คิดว่าขาดสมหน่อยนึง
ขาดอยู่บ่
แมน คิดว่าขาดสมหน่อยเดียว อืมเอาแซ่บก็แซ่บ อะไรนะอ้วน อ่ะจาน ตอนนี้จานใส่ตะไคร้
โอ้วิธีเสียนก็แซ่บอยู่กันนะเนี่ย
โอ้ธรรมดา เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่นะครับเห็ดกับเขาพ่อเฒ่ากิน เป็นไงอ่ะ อ่ะ ต้มปลากด
โทรศัพท์พ่อจบไปยัง
ยัง
ตอนกูบอกมานั่งกินน้ำมูล
คัก
ฮะ
แบบบ่
เจ้าเลยเจ้าจ้า
เดี๋ยวรถบ่ยาก